ไลฟ์ยังวะ ไลฟ์อย่างนี้เอาไลฟ์แล้วโอเค ไลฟ์อย่างนี้เอาไลฟ์แล้วโอเค แล้วเสียงลมนี่เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลทู ฮัลโหลฮัลโหล test หนึ่งสองสาม อืม เฮ้ย เป็นอะไรฮัลโหลฮัลโหลกดแชร์ไปก่อน กดแชร์ไปก่อน แชร์ยังไม่เซนเจอร์ไง แชร์ไป โอ้ยยยยย อืม ได้ป่าวะไหนดูไลฟ์สิ หงาย เฮ้ยมันได้ยินเสียงเกมป่าวะ ไลฟ์เนี่ยมันได้ยินเสียงเกมป่าวะเนี่ย หรอครับหรอครับมีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีใครดูเลยหรือ รับของก่อน เฮ้ย ปิดเพลงก่อนโว้ยกูติดลิขสิทธิ์ แต่มันจะได้ยินหรือเปล่า เพราะว่าระดับนี้คงได้แหละเออ ฮัลโหลฮัลโหลมีคนอยู่คอมเมนต์มาด้วยพิมพ์มาด้วย ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ หืม อุ้ยรับของก่อน ของเต็มเลยอ่าวันนี้ไม่ได้รับเลยเล่นตั้งแต่ตอนเที่ยง คิดตอนมีเท่าไหร่แล้ววะต้องการสองพันแปด แล้วกูจะดัดเสียงเพื่อ สองพันสี่แล้วเหรอวะ ใช้ได้นะใช้ได้ อืม อ๋อลืมโหลดทรัพยากรโหลดไปสิ อืม ลืมโหลดทรัพยากรเลย ระหว่างที่รอโหลดทรัพยากรเสร็จก็ ไม่มีใครอยู่เลยหรือในไลฟ์ อะไรดีนะอะไร อะไร อะไร อืม อืม อะไร จะบอกให้ดำแก้ให้นุ่น กูไม่ได้ไลฟ์ในโทรศัพท์กูไม่ได้ไลฟ์ในคอม กูแก้ให้ไม่ได้กูต้องกดออกเกม ขอให้ดำนุ่นแก้ให้ เฮ้ยได้เมื่อไหร่มันจะโหลดข้อมูลเสร็จวะเฮ้ย ดาวน์โหลดทรัพยากรเสียนี่กูลืมกดดาวน์โหลดแล้วเนี่ยโอ้โห กูไม่โหลดทรัพยากรเสียงก็ได้อืม กูเล่นเลย เล่นหมดเรื่องไป ตรงนี้กูเล่นตั้งแต่ตอนกูเพิ่งโหลดครั้งแรกวันดีกว่าเฮียกูจะได้มีคลิปลงแม่ เก็บให้ดาวครบสามดาวก่อน มาคอมโบให้ครบยี่สิบห้า ไม่ได้ยินเสียงเกมปะวะ อืมฮึ เฮ้ย ทำไมคอมกูเป็นหนีวะลองเปิดใหม่ดิ คอมไม่ติดไฟคอมไม่เข้าเสา power supply มีปัญหา ได้โปรดพรุ่งนี้แม่ของข้าเอามันไปซ่อมที ไม่นั้นกูจะไม่มีอะไรเล่นเลย ข้ามเรื่องไปเลยไม่สน เออ ทำไมมัน ไม่กูต้องเล่นเม เออ ทำให้ครบ ในสิบห้าคอมโบ เฮ้ยกูจะทำคอมโบมึงก็เตะมันออกไปอย่างนั้นแหละหาคู่นี่แม่งเอ้ยกูจะทำคอมโบหากูเดี๋ยวดาวไม่ครบ มันแหลกเหรอ น่าจะเป็นเพราะใช้ Wi-Fi เพื่อนข้างบ้านนั่นแหละ เดี๋ยวดูเดี๋ยวแป๊บนึงขอเล่นจบวนเดี๋ยวดูให้ อืม อืมคอมโบครบยังเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยคอมโบครบแล้วสวย อะไรอืมปาดาบปาดาบนี่ปาดาบ เฮ้ยไปโดนอีกแล้ว เออ คืนนี้กูจะไปถึงสามสิบไหมตอนนี้รู้สึกว่ากูจะยี่สิบห้าแล้ว อืม จบสักที มันแหลกยังไงนะ ขนาดนั้นเลยเหรอ อืมอะไรอย่างงี้ต้น ตอนนี้แหลกอยู่ไหมฮัลโหล เฮ้ยเป็นขี้เกียจหน่อย เงียบ ได้เปิดดีเลย์ไว้เปล่าวะ ไม่น่าเปิด อืม เรามีเพื่อนเวลยี่สิบเก้านี่กด add แล้วก็กดให้มันมาช่วยเลยเออ เฮ้ยเกมนี้โหลดฟรีนะอย่าลืมไปโหลดกันด้วยล่ะฮัลโหล เกมอะไรอ่ะพี่อ่าคลิปไงชื่อคลิปมันมีบอกอยู่ชื่อคลิปอ่ะเอ่อ Honkai Impact สาม เป็นเกมแบบแนว Open World ลงดันเก็บของสามารถสามารถไปเล่นกับเพื่อนและตีบอสกับเพื่อนได้ด้วย เฮ้ย เอ้ยเมื่อไหร่คอมจะมาสักทีเมื่อไหร่จะได้เล่นเกมในคอมสักทีวะกูเฮ้ย ไม่สนเคลียร์หน้าไม่สนกูจะเล่นเม ให้กูได้เล่นเม เล่นเม นี่ อี combo สิบห้า combo แก้วเอ้ยยี่สิบห้า combo แก้วเอาก็เอาวะทำก็ทำสิบแล้ว สิบห้าแล้ว ยี่สิบแล้ว อีกตัวหนึ่งเร็วอีกตัวหนึ่ง ครบยัง ครบแล้วมั้ง ปลาดาบนี่ เฮ้ยอยู่นี่ กล้องเฮ้ยทำไมกล้องมันหลอนอย่างวะเกมนี้ กูกูน่าจะไปปรับไอ้นี่แน่เลยพี่เล่นแอปโทรศัพท์เหรอใช่ใช่โทรศัพท์ไม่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 พี่พี่เล่นในโทรศัพท์เนี่ยไม่ได้เล่นแอปโทรศัพท์เล่นในโทรศัพท์เลย คอมพังอ่ะคอมพัง หายไปเป็นอาทิตย์เพราะคอมพังนี่แหละ ไม่ทำไม่ได้ทำคลิปบอก ขี้เกียจ นั่นแหละนิสัย อันติเลยเออ ปาดาบมิดบิน ทำไมมันดูเนียจังวะเฮ้ย